สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิฟร้านชวาอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะด้านหน้าคืออะไรเอ่ย ด้านหน้าก็คือไอติมปลาไทยากินั่นเองค่ะ มีทั้งหมด 3 สีนะคะ ซึ่งเป็นไอติมของทางร้านชวานะคะ เป็นสกุชชี่ตัวใหม่ของทางร้านชวานะคะ ที่กำลังจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้แล้วนะคะ อันนี้คือสีที่ 1 คือสีม่วงค่ะ สีที่ 2 ก็เป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็สีที่ 3 นะคะ ก็เป็นสีชมพูค่ะ เดี๋ยวพี่กิฟเอามาให้ดูใกล้ๆนะคะว่าขนาดเขาจะใหญ่แค่ไหนนะคะ อันนี้ค่ะ เป็นด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นไอติมปลาไทยากินะคะ เป็นรสสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีน้องแองจี้อยู่ตรงนี้ด้วย เป็นแท็กน้องแองจี้นะคะ แต่พิเศษกว่าแท็กตัวอื่นๆ นั่นก็คือแองจี้เป็นรูปปลาค่ะ น่ารักไหม <laughs> เหมือนปลาไทยากิไง เอาแองจี้มาใส่เข้าไปในนั้น สวมชุดตึ้งตึ้ง แล้วโบนะคะก็จะเป็นโบสีฟ้านั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีที่จับด้วยนะคะ เหมือนเรากินไอติมจริงๆไง กันเปื้อน กันไอติมหก ก็จะเขียนว่าไทยาโกะค่ะ ไอศครีมปลาไทยากินั่นเอง ตัวนี้ด้านหลังนะคะ ก็จะมีคำเตือนภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ Product by Chawa นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็เห็นตัว Product แล้วก็แพ็กเกจกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่กิ๊ฟจะมาแกะให้ดูนะคะ ว่าไอศครีมปลาไทยากิตัวเนี้ยจะนิ่มแล้วก็ slow แล้วก็มีกลิ่นอะไรกันบ้างนะคะ เรามาแกะแพ็กเกจกันเลย แพ็กเกจของเขานะคะ ก็จะเป็นโบสีน้ำเงินแต่ดันตัวนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีน้องแองจี้อยู่นะคะ สวมชุดปลานั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังค่ะ ก็จะเขียนว่าไทยาโกะค่ะ เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นไทยาโกะด้านหลังนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นรูปแองจี้ใส่ชุดปลาค่ะ น่ารักใช่ไหมคะ น้องปลามาแล้วนะคะน้องๆ ชะดาดันนี่เองค่ะ น่ากินอะหอมด้วยนะคะ อันนี้ก็จะโชว์ให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เป็นเหมือนแบบว่ากระดาษห่อนะคะ เป็นแพ็กเกจของเขานะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของแพ็กเกจค่ะ เอาให้มองใกล้ๆเนาะ เพราะเมื่อกี้มันอาจจะมีถุงอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ เสร็จแล้ว นี่ไง นี่น่ารักใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่กิฟจะให้ดูนะคะว่า ไอตัวปลาไทยากิตัวเนี้ยสีชมพูจะเป็นกลิ่นอะไร น่ากินสตรอเบอรี่หอมมากๆเลยค่ะน้องๆ อันนี้ก็จะเป็นขนาดของเขานะคะ ก็จะใหญ่กว่าฝ่ามือพี่กิฟอีก ว้าว ใหญ่มากๆเลย นี่ค่ะ ไอศครีมปลาตัวที่1นะคะ ผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่2กันดีกว่านะคะ ตัวที่2ก็จะเป็นแพ็กเกจ แล้วก็เป็นแท็กเหมือนกันเนาะ เป็นแองจี้เหมือนกันค่ะ ใส่ชุดปลา แต่แดน ตัวที่2นะคะ ก็จะเป็นไอติมปลาสีม่วงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไอติมตัวใกล้ๆกันดีกว่าเนาะ ใหญ่มากๆเลยนะ น่ารักใช่ไหมคะ ตัวนี้กลิ่นองุ่น หอม แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็น ไอติมสีเขียวหรือเรียกว่าไอติมชาเขียวนั่นเองค่ะ ชะเดน อันนี้นะคะก็เป็นไอติม ไอศครีมรสชาเขียวนั่นเองค่ะ ตึง นี่ค่ะ หอมชาเขียวมากๆเลยน้องๆ เหมือนเราได้กินไอติมชาเขียวเลยอะค่ะ เดี๋ยวพี่กิฟจะบีบให้ดูนะคะว่าเขาจะสโลว์มากน้อยแค่ไหนนะคะ ไอติมปลาตัวนี้ ว้าว สโลว์ พี่กิฟบีบให้ดูใกล้ๆดีกว่านะคะ สโลว์ใช่ไหมคะ สโลว์มากๆเลยค่ะน้องๆ โอ้ยบีบทีได้กลิ่นหอมชาเขียวมากๆ สโลว์ฝุดฝุด โอ้สโลว์มากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาบีบตัวอื่นกันบ้างนะคะ ว่าจะสโลว์ไหมนะคะ ชึบ ว้าว สโลว์เหมือนเขาแทบจะไม่ขึ้นมาแล้วอะค่ะ โอ้โห น้องๆดูความสโลว์ของน้องปลาไอติมตัวนี้สิ สโลว์เวอร์เลย <laughs> สโลว์ค่ะ น่ารักมากๆเลยพี่กิฟชอบ พี่กิฟชอบไอศครีมชาเขียวค่ะ พี่ชอบกินไอติมชาเขียว <laughs> ค่ะ และนี้ก็เป็นตัว Product ใหม่ของทางร้านชวานะคะ ถ้าน้องๆชอบตัวไหนนะคะ หรือชอบสีไหนนะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ ว่าชอบเพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวพี่กิฟจะมานั่งอ่านนะคะ เพื่อเป็น guideline ในการผลิตสกุชชี่ตัวใหม่ๆต่อไปนะคะ นี่มีทั้งหมด 3 สีนะคะ ชอบตัวไหนมั่งเอ่ย ชอบสีอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันนะคะ แล้วถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้พี่กิฟด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe นะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับทางร้านชวานะคะถ้างั้นวันนี้พี่กิฟและปลาไอติมทั้ง 3 สีนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ที่จะออกภายในเดือนหน้านั่นเองค่ะ ก็จะมีสโนวี่นะคะ นี่ค่ะสโนวี่ค่ะ แล้ว